ที่กสิเนยมันสกดนี่อ่าอานแบบนี้แหละเขาได้กินขาเกิี้ สบ,บายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเบิ่์สุขสุขคนนะยยเนาะว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศพี่น้องเลยสบุญกันเย็นดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องก็สู่สองสาวบุญมาคือเกนะ้าเนาะมื้อนี้สาวบุญไม่ได้ออกข้างนอกเด้อพี่น้องเนาะก็มาพบมาพอกันอยู่เพื่อนอยู่ซัน้นหน่ยพี่น้องเลยมื้อนี้กัสิมาพี่ย่างรอๆน้ำเพื่อนแล้วก็สิไปว่านพักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนั้นว่านไว้ได้งามเลยพักก็ได้งัวคนหลักเขามากินจนบน่ย่างพี่น้องเลย จะเลยสีต้องหวานใหม่ทางลูกชายสบายดีล่ะสบายดีป้าสบายดีใช่ไหมครับป้าป้าสบายดีสบายดีใช่ไหมสบายดีโอ้เพื่อช่วยเขาเอาไว้ยกมือไว้ช่วยลูกมือลูกอะเฮ้ถูถูไว้ลูกถูไว้ยกมืองามไม่ถูกเข่ากล้องนี่อะนมมือถูไว้ลูกถูไอ้มองกล้องไว้ยุ้ยไอเท่อยากเบิ่งนนะไว้ไว้ถูไว้ลูกช่วยเข่าไว้ขยะกินขนมเจ้าเห็นยังลูกอ่ะนะช่วยเข่าก้อนโอ้โศกใชเห็นยังอันนี้ ว่ารู้ะเพิ่นบัสบายพี่น้องเอ้ยเป็นไอสบายดีใช่ไหมล่ะชู่เห็นงามๆด้วยเห็นป่าวงามด้วยล่ะขอโทษขอไปเด้อเพิ่นยังบัลึรงก้องพี่น้องเอ้ยเนาะบัสบายไม่นี่เป็นไอผู้ดังก็จักเป็นยังวุเป็นยังดังจ้่น่ะลูกนะบอกแม่์ด้วนะอากาศกับยังหนาวยังลมคือเก่าพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปบ้านพักก่อนไปไปไปคุดนานพักนะเมย์ป เดี๋ยวสิไปคุดนานพักปะไปคุดนานพักปะมึงแน่นี่อ้อมไว้ได้ยันนกยันไก่กินเนาะบ่วมีหัวห้ากาอ้อมไว้แบบนี้แล้ววานเอาได้กินนี่สิขาไปวานกบาลายดอกพอได้กินว่างหันวานงามเลยง,งัวเข่ามากินจน,นวัดคือว่านมันบ่มีหัวเนาะยังจะพักบัวงวัวบวกกินพักหอมพักอย่างงัวกินบดพี่นอ้องอืมเจ้าเดี๋ยวสิคุดนานสตก่อนใช้สเสียมโจ๊กได้ส่งใช้ ใช้ในพักนะลูกบังออางแม่ดูแม่บม่ได้ถ่ายเจ้าผู้แม่ถ่ายพักผูวผู e ้ถ่ายนานพักผูวไม่ใช่ได้ถ่ายเจ้านะปวดบวชอยากถ่ายบวชอยากให้แม่ถ่ายฮู้ผัวน้ำบวชถ่ายดอกโอ้สวยพักว่าลูกนะพักกระดอกมันงนะลูกกะสิมีลมคือเก่าเนาะวันนี้ก็ได้อืมอยาเใา้สิไปขุณนานท์ทางเจเล่นนั่นแม่เด้อเด้อเล่นญเด้อทำเด้อป้าป้า ไปไปบ้านพักกูไปตั้งไว้ลงนอนหน่อยนอนหน่อยบ่ยยยยยไม่กันสั้นกันเลเสียอะไรพี่น้องซื้อบ่พ่อสองเดือนซื้อหาพันหกร้อยส้าบาทมาใส่บ่พ่อสองเดือนตายคอหลอกแต่เสียดายเงินนะไม่กันสั้นเนาะซื้อมาเดี๋ยวสิให้ทางป้าเพิ่นน้ากันปลูกพัก เฮ็ดมันเฮ็ดมันไป้าสีฮักบ้างโอ้ทางป้าเพิ่นใส่เสียมจกนะป้า <S <S โอ้ยูกอพิ่นโอ้ให้ป้า <S <S 2> <S 2> ป้าป้าขุดหนานพักก่อนป้าผู้นี้กะเพิน่นอันนี้แล่เลี้ยงลูกให้ตั้งสามคนหน่ยสีนอ้องเไยเรากับโบมีผัวได้หางเลี้ยงลานลานจนง่ายมัดซองจนเป็นเป้าวัอน,นี้ผู้ที่สามเลี้ยงต่ออีกอืมปลูกพอได้กินดอกบัดพักหอมพั่กินเบิดงัวก็ได้บัด ขักบัวมันกับบกินเ้าปู๋พ่อได้กินในครอบครัวเพื่อนซานเนาะใครกลัวซื่อกินพี่น้องไอ้าะวเมียงมันกับแพงเนาะข้ากับซื่อแต่แนวใดที่ข้าเห็ดบุปเป็นแน่น้อป้าเนาะเ,ออเนวเห็ดบุเป็นเกิดซื่อเนยวยเห็ดเป็นเนาะแนวใดเห็ดเป็นกะเห็ดเอาเนาะเป็นผักเป็นหญ้าขากับปูกได้กระที่กะสีแคบเนี่ยพี่น้องไม,ไม่ไม่แต่ผ่าขาดแล้วป้าเราอ้อมเอานี่ป้าบมื่ไรเห็นเมื่อจักผ่าตาดเห็ดบุเป็นบุมิผู้ดเน็ดแต่เรา โอ้นี่มาขังเอาเลยยาพอได้ใช่มาดูล่ะฮะเต้โอ้ฝนสวยค่อยๆค่อยๆบังบังบังุดเธอในดูน่ะบังแม่จับบังน้ำพุ่งเอ้าอะบังงบัสีคุดนานพักอัะบังลกเอาไว้ก็ให้ป้าฝนลกเอาัปหอมออกเนี่ยตอมันงัวกินงัวกินบ้ดแน่นี่นะมันปงน้ำหลักติกี้งามงามงัวกินงัวกินจนเว้ดก้อนอ่าก้อนอ่อนเราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ อันก้นเราในห้างว้ไส่ต้มหันต้มนี่ก้นนะลูกล่ะลูกเอาเข่าก้องเนี้ยจะได้เผื่อสิได้เข่ากล้องนำคนงามนี่เปิดไอยก้องนี่น้องเรานยังบมลึ่งลูกเอาอันนันห้างมันเอาวบไส่ต้มปลาเฮ้ยนะลูกนี่นี่นี่กดน้อกาลนี่มนี่นี่กดน้อไเออกดออกบ้านนะากกำลาคน ห้ามปลูกก็ไ่ได้ลายเราปลูกพอได้กินน้ำครอบครัวเฮือนซ่อนพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสิบุญชีคุดนานพักกับมันสิมีเสียงล่มรบกวนนี่เด้อพี่น้องเลยเนาะเอ้ยทางป่ากับลานเพิินกับพักกันลกบึกสิไปคุดนานพักก้อนบ่านี่พี่น้องเ้ยบึกก้นนะนี่ออกกอน Tỏ ngua kín, kỳ hát ngang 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 เป็นหัวล้มหัวหน้าอ่อจะเปลีป่ยนแปลงถาบเราขังอันนี้ก็บไก่เขามากินแลผ่าขาถดขาดถ่ายนานี่อ่ถ่ายนานพักบดได้ถ่ายโชคชัยหรอถ่ายนานพักเดี๋ยวแม่กลดแม่แมดนะ วันน้ำนิ้งแ้วัจับหมวกไหมวะสิยัแม่ล่ละมาขุดหนานมยับยั้ยับเห็นบ่เห็นยั้มไหอไปดอบ้านพักหอมแล้วพอด้กินได้พนอบุญงางบาง่นพักไปเอาไ้ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ mèo đấy Xay nó này kìa bị khuất nàn con đơn cả hộp Ngoa kín bớt lại phụ bụng mây bà này Ừm Chắp không thang phần chắp con xem chốc đấy บากกัเห็นทั้งวะัไปน่พักวานกันมาจะเท้าอี่าพาอย่าพาเร็วคนานานองแม่านตะกี้เงัวกินจนบัเลยมาวานไม่แบบเหหลว่ มื่กินเมื่อหนองแนวหุวบุรีต้นบบเมืเขาเพิ่นตุกเสียงลมกับชโลกกว่นี่เด้อดีหน่อยแล้วปลูกก็ได้กินได้อยู่เนี่ยด้ปลูกได้พักหาเทากัปลูกนะเท่ากับื่อแนวเห็ดกูได้เป็นพันตุกตช็เนี่ยเปไหปพ กซีซ่สัสกอนอันนี้ห้ากสีบ้านก่อนคุดนานแล้วเลยห้ากสีบ้านเนี่ยได้เฮ็ดได้กสีเ็ดเนาะพี่น้องห้ากษีวานแต่ก่อนงามงามกลางคืนมางัวผัดลาก,กินนอ้องัวคนในบ้านเลยคนไม่ได้ผูกตอนกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเลยคนผูกก็เลยสีมาวานไม่จะว่าพักบัวเนาะมันไม่ได้กินเนาะงัวก็ได้ แต่ตอนนี้กะสีบานพ้องหอมไหวเพราะได้ใส่เจวใส่หันใส่นี่เนาะนานกะคุดแล้วแล้วแหละเบิ้งเบิ้งสีบานเบิ้งป้าคนจับกล้องให้ก่อนใส่ใส่บ้างฮะเบิ้งมาทางนี้ใแล้วบานสีบาอเบงสี้ยปุ้ยเจ้าไปทั้งวงนะเด็กคนบ้านนะปั้นกันปั้นกัานบ้านกันก่ได้กิน Đôi, đôi. Này, ừ, rồi rồi à, à. tôi có tiếng có gì sai nãy đi đi van vẫn đi lại đi kìa hỏi đi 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 กได้ินเอามาเอามาไม่แม่ได้ไหมโอ้ลโหใจน้าพี่น้ามันปวดก็แล้วบ่าให้เพิ่นบ้านเพิ่นจากบ้านเนอะอ๋อจากล่องกาซีโบนิ่งเ้อะพี่น้องเน ไปเนี่ยลูกชายหวานพักหวานเลยทั้งผู้ลูกผู้ผัววานไปทั้งไหนมันบ่ทั่วผู้ไปไปไปไว้ไปขาวานกับป้าไปไปขาวานไปบางทีหวานเี่กกะเฮากะสีเคียดินถมเนาะเพราะว่าบ่มีขี้แกบเอาดินถมไว้เวลาเขาโครหน้ามันจะบ่แห้งมันกัสีส้มมันกัสีออกง่ายทางโชคชัยเพิ่นกหวานพักหวานอ้าวเหยียบพักบัวนะเสียมจกพักบัวเลยค่ะป้า ก่อนนี่พักกาดกะงามน้องงัวมันเข่ามากกางคืนพี่น้องเลยเพราะว่ากลางคืนนั่นหัวบุดีเนาะทั้งหัวเคื่อนสบุนหัวบุดีกับงวงป้าเป็นจุกเป็นจุกเคลียดินเคลียดินทมป้าให้มันบวมหาเพลนเม็ดในพักเนาะไป่ทักการมั้งพี่เอากระสือในผมหอมเคลียไม่เคลียขี้ดินทับนี่ จับกล้องเองเนาะป้าเพิ่นจับกล้องก็ได้มันสั้นต้องจับเองีู่อ่ะเคลียร์ดินทมนะไหมทีให้ทางป้าเพิ่นเคลียร์ดินทมเนะาะกูจะเคลียร์อยู่งเหินว่าจับกล้องให้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดินทมเอา้า ถ้าเพิ่นว่านแล้วเพิ่นกะเสียมจกยำยำยำอีกเนาะเพราะว่าให้ในพักมันอยู่ทางในให้ในพักลงอยู่ทางพื้นสั่นมันกะสีบอองเนาะจกติกะปกติห้ากะสีทุบๆแล้วกะสีเซ่เนาะสีเซ่ในพักแล้วก็เอาขึ้นไว้สักสองคืนห้มันเตงะงอกข้าจังได้ว่านแต่ว่าอันนี้นเนียว่านแบบนี้ก็ออกคือกันมันหกักขีซ่าพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งมันสิตนเตกงอกมันสิเตงะงอกขึ้นเนาะ เขากว่านไม่กินก็ไม่ได้ว่านไม่ได้ลายดอกพ่อไม่ได้ซื้อเขา่นงงาะไยพักบัวนี่ก็มีพขได้กินอยู่ถ่ายากขั้นสมหรือว่าเห็ดดองพักกับเห็ดได้เนาะแต่ว่าสมบนสีบคุคอยเห็ดสมพักบันไดเพราะว่าพิษกระเพาะกินละกะนูนท่องก็เลยบบเหด็ดก็เลยเอาไว,เเว้แต่บัดเน่าเห็ดกินกับเขากับน้ำสะนี่ไหมเขา,ากะสะเอา เคลียเคลียเคลียขีดินทมบ่ให้เห็นในมันลาหดหนามหดในมันกะซุ่มลงทางพืชป้าเห็ดระมาณนี่แหละเนาะพี่น้องวานพักไว้กินเดี๋ย่าบอมันออกสิมาให้เบิ่ง,งทั้งนี้กับม่วงว้าดอกนี้เป็นดอกมึงเนี่ยลานแล้วนะเห็ดยังน,นนะลูกไปเลยไปทางหลานชายเิ่นกันเลย เอาผ่าเอามันยังขาดเนาะมาขังไว้บหอยกล้เขาป้าแล้วเห็ดแบบเนี่ยคอทางหลานใายก็ไเลยทาาาดีนะลูกขี้ดื้อขี้ดื้อบยอมอยากเข่ากอกเนาะถึงมันจะโพโทษขออธไรลายทางบาง่วงนี่ก็เป็นดอกดกงาจนยังฮักดอกมันย่าหมากนะบัวไรอย่าน้มั้งบอสาวหมากแม เงาปีกายนี่เป like ็นดกอยู่ปีนี้บ่เป็นเนาะจักสิฝนดีหรือฝนบ่ดีเด้อสาวนาปีนี้เพิ่นกะว่าแนวเพิ่นกะตำไว้เพิ่นตำตำตำเพิ่อนนะมันสิได้ออกคักได้ถ้าเฮาเฮ็ดซี่นาะแล้วจ่าเรื่องเราก็สิเอาน้ามาฮดบ่ป้าบัดนี้ฮดน้าแล้วนี่ฮดน้าไว้บัดนี้พี่น้องนี่เนาะให้เราไปเอาน้ามาฮดบัดนี้บ่ได้กิน ถ้าห้าบัวบ้านก็ได้ซื้อเขาได้ฟังหอมกับมัดหนึ่งกับสองพันกีบเนาะหรือว่าคือว่าเป็นยูไทยนี่กับสองพันกีบก็บถือว่าเป็นเท่าไดรเนาะสองบาทบล็อกคือสามบาทว่าถ้าสิบบาทก็คือว่าหาพันกีบเลยเนาะอันนี้สองพันกีบอะเท่าไรแม่แหละสองสองบาทมัดละสองบาทป้าล้วก็ไปต่อน้า

เอ้าเอาระวังเสือเปียกเลยฮะเอ้าจะใช่เห็ดแล้ววันนี้เออเอาโคตไปพุ่นเน่โอ้โหเก่งแท้นี้ทันไหนทันอ่าเก่งแท้นี่ไม่ใช่เออเอาเโคตรอย่าเอามือต้องเสือสิเปียกเสือจะเสืเปียกนี่เโคตรเอ๊ะอเออแบบนี้แหละเออที่เราเออโคตไปกินเออคดคตรแม่พักบัวนะเขาพักบัวป่ะนี่อ่าเต้นเส่งเสือบ่เลยฮะ นี่พักบัวปลูกไม่ได้ลายดอกเนี้ยละนานเนาะเพราะได้ไว้กินใส่ทักใส่แจวพี่างเงี้ยแล้วและปั๊บไปเพอแล้ววันนี้บ้าดมันแตกงอกสิมาให้เธอเบิ่งอีกเบิ่งมะม่งป้าบายได้บาดนึงไหมหน่อม่วงเอาไปถุงยางมาเคี้ยนหน่อม่วงเนี่ยไปเคี้ยนหน่อม่วงไว้โอ้ปุ่นทมไว้สิมันใหญ่ไว้เลย ม่วงม่วงมันเลี๋ยม่วงเกลียวสวยแซ่บรันนี้ไดีกินแล้วมันมันมันบปเปรี้ยวอืมเดี๋ยพอแล้วพอแล้วมันพอแล้วฮะมื่นจะโคตอีกเดี๋ยวมันแตกงอกขึ้นโอ้ยชั้นเดียชั้นหนักอ่ะบ้านน้ำนะใส่ขู่นะใส่ขู่นะใส่ขู่นะมั้งใส่โคตรพัก ไป,ไปว้หดพักเลยอย่าตันมันอย่าตันน้ำอย่ามืออัดแม่ให้คุกไปนี่อโอ้เปลี่ยงไปไหนเสือเจ้าหาอาบน้ำเด้ออาบน้ำเลยเนออืมดิ่นน้ำอาบไม่น้ำนะเป่นหรือว่าคุกใช้แต่ไม่คุกดิ่นอาบน้ำไม่โชคอาบน้ำไหม ใส่ยางหุ่ด้วย h ใส่ยางใส่ขวเลอ้าเนอะใส่ขดเต็มไ่อ่าไม่ได้หมใส่วเลยใส่วดเลยน้ำล้น่ะโอ้จับสักหอมแล้วเก็บไว้งวกินตะกี้ได้งามจ้ะงวกินจนเบดน้องไง อย่าเฮ็ดลูกอย่าเล่นของแม่อย่าเล่นของแม่อันอนีหห้หวานผักแล้วก็มาเลาะอ,อยู่บนทางน้อยเนี่ยสิได้งวัวอยู่ในกลางบ้านพี่น้องเลยอยู่ในกลางบ้านในกลางค่ำกลางคืนผึ่งกับได้ผูพมันก็เข้ามาก,กินนั่นพักหัวหัวเฮือนบดัดีพับหัวดีมันก็นสิบรเข้ามากแล้วหัวห้าวหัดีมันก็เต้นข่ามเนาะเพราะว่าหัวต่้มห่วงไว้ซัมนี่นนี้กับกลางค่ำกลางคืนงวัวมันก็ลังมา เพื่อนซานลานเปน็มีแต่เพื่อนเป่าคนนอนนาวัดแต่ละหลังนี่เห็นหมัเพื่อนหลังใหญ่เหรอว่าม,มีคนอยู่มาที่นี่กืบโกงหม่วงไข่ก๊าลังเป็นหมากหม่องไข่เพ่นสมุนเนาะปลูกได้สามปีก็ได้กินหมากเซยหม่วงปลูกสามป,ปีเองได้เนยสามสี่ปีนะนเฮยเซยโหเมยพี่น้องเลย โอเคนะพี่น้องจากฮาวานพักบ้า,านพักวานอย่างปลูกไว้กินพี่น้องเลยเ oh. พราะว่าเนี่ยไดเฮาปลูกได้ฮัฟกระปูกเนี่ยไดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะเขาได้กินได้อยู่สาพักฮขาปลูกได้ฮขากระปูกเอาฮัากระสือเนี่ยบ่มีกระสมบุญกหกหกเตียงนี่ก็นั่งเล่นกางเย็นเต็มตึ้งเต็มตึง้ตงเนี่ยนี่พี่น้องมาเล่นนำ้ำนะสำหรับคลิปนี้บุญก็สิอกจบคลิปไว้สำานีสะกอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะไว้คลิปหน้าพ่อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สับรัลาไปแล้วสุดท้ายนี่ที่ลืมมาได้ก็คือขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม,ม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขุสุคนาะท,ที่ติดตามสาบุปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วบอกาำโฆษณาเนาะขอให้เพ่นอยู่ดีมีแห้งคงเจ็บให้ได้คงใส่ไม่มีเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงมันเนี้ยมันเงี้ยเบอร์สุกุสุคนนะสาบบุลาไปแล้วสบายดีด